จังสิ โอ้สองดอกนี่เฮียงกันอย่างงามเลย อืมกระเจียวขาวครับ อืมงามๆเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ วันนี้ก็กลับมาพบพ้อกัน วันนี้พาพี่น้องขึ้นมาเลาะเบิ้งดอกกระเจียวนะครับมื้อนี้ บ่ได้มาเลาะเบิ้งหลายมื้อแล้วเนาะ วันนี้ก็เลยลองขึ้นมาเลาะเบิ้งครับว่าสิมีความหมานมาฝากพี่น้องบ่มื้อนี้ ช่วงนี้ก็น่าจะออกถึงกระเจียวขาวกระเจียวแดงแล้วครับแต่ว่าเฮาสิทันเพิ่นบ่ทันล่ะเนาะ <laughs> ไปเลยครับไปลุ้นน้ำกันเลย ว่ามื้อนี้สิมีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาบ่ ครับมื้อนี้เฮาสิใช้มีดจิ้มเอาเนาะครับเพราะว่ามีพี่น้องเฮาว่า ให้ใช้มีดจิ้มเอา หากมันจังบ่ขาดสั้นครับ ก็สิจิ้มเอาประมาณนี้แหละ นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อครับแต่ผมว่ามันได้บ่เลิกนะ นะครับถ้าเฮาดึงเอามันอาจจะได้ยาวกว่านี้นะเบิ่ง บัดนี้เฮาสิไปดึงให้เบิ่งครับ นี่อีกดอกนึง เขาสิดึงให้เบิ่งเนาะครับเนาะเนี่ย อืมครับ มันก็ง่ายคือกันล่ะเนาะพอๆปานกันล่ะครับแล้วแต่ถนัดไผถนัดมันดอก <laughs> นี่ดอกนึงก็ งามอยู่ครับเนี่ยแต่ว่าเฮาบ่เอาดอก เอาไว้ให้มันใหญ่ซะเนาะมันแก่แล้ว อืมเจียวขาวครับ คืออยู่กระเจียวขาว อืม บุ่มมุมดึงคือเก่าเหรอครับเบิ่งแล้วมันเป็นหินครับเนี่ยมัน เนี่ย มัน แซะบ่ได้ครับแซะยาก เบิ่ง อีกอันนึง นี่ครับว่าเนี่ยนอน้อยมันขึ้นมา เสียหายเลย โอ้ดึงเอาคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะได้ก็ได้บ่เลิกดอกเบิ้ง ดึงเอาดีกว่าครับสรุปแล้ว นี่ ง่ายๆเลย ดอกนี่กำลังเกิด งามเลย ดอกนี่ก็งามครับ ห่างแน่อยู่ครับมื้อนี้ น่าจะมีคนมาเก็บก่อนหน้าเฮาครับ นี่ ดอกหนึ่ง กระเจียวขาวครับ ต้นน้อยก็มีอยู่ เพิ่นว่าแซ่บแท้เด้กระเจียวขาวนี่แม่นบ่ <laughs> อื้อหือ แน่นจัง หือ อันนี้แก่แล้วโรยแล้วครับเอาบ่ได้ หลายอยู่ครับ ดอกแก่ อ่ะ เขาก็สิเลือกเอาแต่ดอกอ่อนๆเนาะครับดอกจังสิ โอ้ อย่างงามเลย สุดยอด อืม อืม งามๆเลยครับ อืม ได้แล้วเด้อครับได้ขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว อืมไอ้ห้อยคนดึงไปขาดคือกัน โอ้สองดอกนี่แม่มายืนยาวลอยสวยจังซี่ดอกนี้แก่เราบ่เอาครับนี่ดอกนี้เอาได้อยู่ ดอกแก่ก็ยังหลายอยู่คน เขาก็บ่ได้เอาเนาะครับเนี่ยเบิ่ง ที่จริงก็เอาได้อยู่เด้นะครับเนี่ยเบิ่งก็พอเอาได้อยู่เด้เนี่ยงามๆอยู่ นี่ดอกนึงดอกสีเขาเอาครับเนี่ย สะอาดดีเนี่ย เงินหมดครับ อันนี้แก่แล้ว โอ้สองดอกนี่เหียงกันอย่างงามเลย งามเลยครับ กระเจียวขาวครับอยู่ข้างกันก็กระเจียวแดง อืมงามๆเลย อืมดอกนี้แก่แล้วครับบ่เอา มีแต่ก้อนหินเลยครับ <laughs> เสียก้อนหินทั้งนั้นแหละ ขุดบ่ได้ดอกต้องดึงอย่างเดียวครับ โอ้งามๆเลย พามาเบิ่งโพนหน่อยเฮาครับ เห็ดยังบ่มีตอนเนี้ย <laughs> เดินเห็ดกอเฮาครับโพนหน่อย ปีนี้ไฟบ่ไหม้ครับ บ่แน่เห็ดอาจจะออกดีอยู่ ช่วงนี้ยังบ่มีหยัง มาเบิ่งผลงานของเขาครับ ผลงานของเขาก็ได้ดอกกระเจียวแดงกระเจียวขาวครับช่วงหลังๆมานี่ได้กระเจียวขาวด้วยครับกระเจียวขาวดอกงามๆเลยวันนี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่ดอกครับนี่เนาะ ขนาดเขามาที่หลังเพิ่นเด้เนี่ยเขาก็พอได้เก็บได้เลี้ยมอยู่ครับ ดอกแก้ก็หลายอยู่ครับช่วงนี้ก็ได้กำลังออกเนาะดอกกระเจียว เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายนะฝากพี่น้องเขาสักนี่แหละเนาะครับเนาะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ